มาเด้อทุกคนกินข้าวปุ้นเหมือนเดิมจ้ะซาวน้ำปลาร้า มีสตอด้วยนะทุกคนวันนี้ใช้มือเด้อฝนตก ฝนตก ไม่มีลูกค้า ใช้มือซะเลยค่ะ ห่อผักเลยนะทุกคนเนาะ นี่เลยค่ะ เยอะมาก เหมือนเดิมค่ะ ชะอม ชะอม หน้าบ้านเรา ทำโตๆไปเลย ผักทุกคน พันผักไปเลยเนาะ มาเด้อไฟอย่างนำ แซ่บมาก คำโตๆ เขาบอกว่ากินคำโตๆ จะอร่อย ฝนก็ตกบรรยากาศก็ดีๆทุกคนดูดิ บรรยากาศดีมากเลยฝนตก ขนมจีนก็มีสดๆข้างบ้าน ชะอมก็ข้างบ้านทุกคน อะไรนะ ผัก ปลอดสารพิษ หาที่ไหนไม่ได้นอกจาก บ้านสวนเรา กินข้าวปุ้นสดๆมือสดๆตอนช่วง จะบ่าย 3ว่าจะอดใจไม่กินอดไม่ได้ มันจะสอยอะไรวะหมากเล่นฟ้า สอยไม่ถึงทุกคนเลยไม่ได้กิน ต้นมันสูงจัด แต่ที่บ้านเรียกหมากลิ้นไม้ ฝนก็ตกแรงมากเลยค่ะ ตกแรงมากเลย ชะอมมันโดนฝน มันตกแรงมากเลยทุกคน ดูฝนข้างหลังนี่ วันนี้ไม่มีลูกค้าใช้มือเลยฝนตก ขออนุญาตคนที่ไม่ใช้มือ เราคนบ้านนอกบ้านนาเนาะ ใช้มือเลยเรา แซ่บ